ครับ ตั๊กแตนปาตังก้าโมจีน อายุ 25 วันนะครับ ชุดนี้คือโตเต็มวัยแล้วนะครับ ตัวโตเต็มวัยนี่ก็จะประมาณแบบนี้นะครับนี่ ตัวโตเต็มวัยนะครับ นี่ครับ ก็กำลังมีทยอยออกมาเรื่อยๆนะครับ กำลังทยอยลอกคราบออกมาเรื่อยๆอายุ 25 วันครับผม นี่ชุดนี้ ครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามแล้วก็ทักมาถามนะครับ วันนี้ผมก็ให้ดูแล้วนะครับผม เดี๋ยว ก็จะ เก็บขี้ตั๊กแตนออกก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็จะให้อาหารนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามครับผม